คือไม่มีอะไรมาก ผมแค่จะบอกว่าผมรู้สึกโคตรแย่กับ LG อ่ะ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาพูดถึง LG นิดนึงนะครับ คือ ทุกคนเนี่ยที่เป็นแฟนของ LG เนี่ยก็ คงรู้กันนะครับว่า LG เนี่ยเขาก็จะ ออกจากตลาดสมาร์ทโฟน ตลาดมือถือเนี่ยนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย ไม่มีใคร ที่ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีใครสนใจเรื่องของ LG เลยนะครับ คือเพราะว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็น บริษัทสมาร์ทโฟนที่เอา ส่งมือถือให้กับพวกรีวิวเวอร์หรือว่าพวก tech YouTuber ให้เขาไปรีวิวกันนะครับ ไม่ได้เหมือนกับพวกค่ายใหญ่ๆ แบบที่พวกเราเห็นเห็นกันมาหลายค่ายนะครับ ที่เขาแบบเอ้ยโอเคเอาส่งมือถือไปแล้วบางทีเขาก็ให้ฟรี บางทีก็เป็นพวก review unit นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย LG เนี่ยแทบจะไม่มีการให้เครื่องฟรีเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เครื่องหรือว่าอยากจะทดสอบเครื่องจริงเนี่ยจะต้องไปซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดี เพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นมานะครับ คือ LG อยู่ไม่ได้ นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแบบ คนช่วยเขาอวยอะนะครับ มันไม่เหมือนมือถือค่ายยักษ์ใหญ่ หลายค่ายที่ มีการเหมือน เฮ้ยช่วยรีวิวหน่อยแล้วเดี๋ยวผมบางทีผมให้เครื่องคุณฟรีนะนู่นนี่นู่นนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าสำหรับ LG เนี่ยคือถ้าเกิดว่าจะอยากได้เครื่องมารีวิวเนี่ย ก็จะต้องไปซื้อมาเองนะครับ แต่อันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอก คือ ทุกคนที่เสียใจเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่ อยู่ในประเทศที่ LG เนี่ย ยังเอามือถือเข้าไปขายแล้วก็มีการรับประกันนะครับ อย่างอเมริกาหรือว่าทางโซน ยุโรปหรือว่าอเมริกาเหนือพวกนี้เนี่ยคือ LG เนี่ยเขายังมีการดูแล take care อยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับเมืองไทยเนี่ยผมเข้าใจ คลิปผมอาจจะเป็นคลิปเดียวด้วยซ้ำนะครับที่พูดถึง LG นะครับ เพราะว่า สำหรับ tech YouTuber ที่อยู่ในช่องหลายๆช่องเนี่ย แทบจะไม่มีใครสนใจ LG อีกแล้วนะครับ เพราะว่า คือเขาไม่ได้ผลประโยชน์ร่วมไงนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เริ่มต้น ในวงการ Android เนี่ย ก็จาก LG นะครับ แต่จริงๆเนี่ยแรกๆเลยเนี่ยมันเริ่มมาจากพวก OnePlus ก่อนนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้อยากจะหยุดคลิปเลยนะครับ อยากจะพูด สิ่งที่รู้สึกเนี่ยให้มันจบนะครับ แต่ว่าลืมไปว่าอยากจะโชว์ว่ามือถือที่ทำให้ผมเนี่ย รักวงการ Android จริงๆเนี่ยก็คือเจ้าตัว LG วี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ยังอยู่ใน rotation ของผมอะเวลาที่บางทีก็มีการหยิบมาชงมาใช้บ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมซื้อแบตเตอรี่ของ Zero Lemon เขานะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมีอยู่ที่ หมื่น เอ็ม เอ เอช เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแบตเตอรี่มันอยู่ได้นานมาก แล้วตัวนี้ยังเป็นสมาร์ทโฟนที่ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของ LG ที่สามารถแกะกล่องแกะฝาหลังมาเปลี่ยนแบตเองได้ ตรงนี้คิดดูดิ คือมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบ แล้วตรงนี้เห็นไหมเนี่ย มันยังมีไอ้ตัว ไอ อาร์ Blaster เราสามารถเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องมันได้ด้วย และยังมี เห็นไหม Headphone Jack ยังอยู่อ่ะพี่น้อง คือคิดดูว่า คือมันเป็นมือถือที่แบบเหมือนครบเครื่องทุกอย่างอ่ะนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่า พอหลังจาก iPhone หก เอส ไปเนี่ย อันนี้พูดถึง Apple นิดนึงนะครับ คือเขาพอเขาตัดรูหูฟังออกเนี่ย มือถือหลายๆค่ายก็เริ่มตัดหูฟังออกเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ LG ไง เขายังใส่ Quad ดี เอ ซี ยังใส่ไอ้รูหูฟัง สามจุดห้า มาอยู่อ่ะ ซึ่งผมคิดว่ามันแบบ มันทำให้วงการสมาร์ทโฟน คือเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ต้องการที่จะตามเทรนด์คนอื่นเข้าใจไหม แล้วคิดดูว่าคือไอ้ LG เนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็มีจุดเสียนิดนึงตรงที่ Tech YouTuber ที่เขาเรียกกันว่า Tech God เนี่ย อย่าง เอ็ม เค บี เอช ดี เนี่ยคนที่ชอบดูมือถือหรือว่าชอบดู Tech เนี่ยต้องรู้รู้จักเขาอยู่แล้วนะครับ เขาเองเนี่ยออกมารีวิว LG จี แปด แบบ trash แบบเหมือนด่าเละเทะเลยอะ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า เอ็ม เค บี เอช ดี ไม่มีการเอามือถือ LG ออกมารีวิวอีกต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเจ้า LG วี หกสิบ เนี่ยมันเป็นมือถือระดับเทพเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ไม่ได้เอามารีวิวนะครับ เพราะว่าเขาคือมันไม่มีใครให้สปอนเซอร์เขาอะเข้าใจไหม คือบางทีสิ่งที่ tech YouTuber หรือว่าพวกยูทูบเบอร์ที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ย คือถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ย ส่วนตัวผมเองนะ พยายามดูช่องที่ไม่ใหญ่จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะพูดถึงความจริงนะครับ ไม่มีการที่แบบ เฮ้ย โอเค เฮ้ย คุณช่วยผมมารีวิวตรงนี้นิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวแบบมันจะมีค่านู้นค่านู้นให้อะไรอย่างเงี้ย คือสำหรับพวกช่องเล็กๆเนี่ย หรือเอาง่ายๆก็ช่องที่แบบซื้อเองใช้เองง่ายๆดีกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า คือเขาจะรีวิวด้วยความจริงใจมากกว่านะครับ และก็สิ่งที่ผมรู้สึกแย่นอกเรื่องไปเยอะ ส่วนสิ่งผมรู้สึกแย่กับทาง LG เนี่ยคือตอนที่ LG ประกาศปิดตัว ลงเกี่ยวกับ LG smartphone แผนกนี้เนี่ย ทุกคนใน YouTube Community เนี่ยเขาลงคลิปเกี่ยวกับ LG เต็มไปหมด ซึ่งเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณเข้าใจไหม คือ คือมัน คือมันไม่ใช่แล้วเพราะว่า คือคุณรอให้เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วคุณค่อยแบบมาบอกว่า เฮ้ย LG มันก็ดีนะ ใช่เหรอวะ เนี่ยตรงนี้แหละที่ผมคิดรู้รู้สึกว่าแบบมัน คือ LG อ่ะมันมันมี ประสิทธิภาพมี potential ที่จะไปได้ไกลกว่านี้จริงๆ แต่ว่า มันถูกแบบ สื่อโซเชียลกดให้แบบเกิดไม่ได้อะเพราะว่า สังคมยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่คนที่อยากจะ รู้เรื่อง หรือว่าศึกษาสมาร์ทโฟนของแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่มันมันไม่ใช่ว่าเราต้องเดินไปจับ มือถือที่ตามร้านหรือว่าตามช็อปแล้วอีกต่อไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยโอเค ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องเนี่ยคุณก็ กดคลิกเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกสื่อแพลตฟอร์ม media ต่างๆนะครับ อย่างเนี้ย YouTube อย่างเงี้ย คือเขาก็สามารถเข้าไปดูว่าเฮ้ยโอเครีวิวรีวิวตัวนี้เป็นยังไงบ้างแบตเตอรี่อึดไหมนะครับสมควรที่จะซื้อไหมเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง ถ่ายรูปเป็นยังไงบ้าง ถ่ายวิดีโอเป็นยังไงบ้าง แต่ว่า เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือ LG เนี่ย สิ้นชีพเพราะว่าสื่อจริงๆ อันนี้ถือว่าส่วนหนึ่งเลย เพราะว่าเขาถือว่าเป็น บริษัทผลิตสมาร์ทโฟนอันดับสามอันดับสี่ ของโลกเลยอ่ะง่ายๆนะครับ อย่างนั้นนะ นะครับ ก็จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยผมแค่อยากจะมา เหมือน R.I.P LG เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันบางทีมันรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างมันมันมันไม่ค่อยถูกต้องสำหรับ LG จริงๆมันน่าเศร้านะครับ แล้วตอนแรกนี่เขาจะ ผลิตเจ้าตัว rollable หรือว่าพวกมือถือที่จอยืดได้หดได้เนี่ยของ LG เนี่ยแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือ LG ออกข่าวมาว่าเขาเนี่ยจะ ในมือถือ flagship นะครับเขาจะพยายามที่จะปล่อยอัปเดตเป็น Android สิบสอง มาให้เรานะครับ อย่างน้อยก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไม่งั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็พยายามที่จะขายทิ้งเพราะว่าเฮ้ยมันคงไม่มีการอัปเดตจะถูกปล่อยแพหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้คือผมแค่อยากจะมา หวังว่า LG เนี่ยจะกลับมาสู่วงการมือถืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อาจจะ กลับไปเลียแผลใจก่อนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสือเสือเสือนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe